ออกมาพูดความจริงแทนลูกชาย เผยสาเหตุ เอม สรรเพชญ์ ลูกดู๋ สัญญาถอนตัวจากดวงใจเทวพรหมย้อนกลับไปก่อนโปรเจกต์ละครซีรีส์ดวงใจเทวพรหมภาคต่อของสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ประกาศตัวนักแสดงนำนั้นมีรายชื่อของเอม สรรเพชญ์ คุณากร ลูกชายสุดหล่อของดู๋ สัญญาคุณากร พิธีกรเบอร์ต้นๆของเมืองไทย เป็นหนึ่งใน5พระเอกของเรื่องด้วย โดยเอ็มเคยเป็นหนึ่งในแคสพระเอกดวงใจเทวพรหมโดยอยู่ในตอนใจพิสุทธิ์คู่กับอุ้มอิสยา แต่มีเหตุให้ต้องถอนตัวออกไป และได้เทศไมรอนนักแสดงน้องใหม่อีกคนมาเสียบแทน ท่ามกลางความสงสัยของใครหลายๆคนว่าเกิดอะไรขึ้น ล่าสุดดู๋ สัญญาได้มีโอกาสเคลียร์เรื่องนี้ครั้งแรกว่า สาเหตุนั้นเป็นเพราะโปรเจกต์นี้มีขึ้นในช่วงที่โควิดระบาดหนัก และไม่รู้ว่าจะดีขึ้นตอนไหน โดยเขาว่าจะเลื่อนโปรเจกต์ออกไปก่อน แต่พอดีพอร้ายสถานการณ์ก็ดีขึ้น ทำให้โปรเจกต์ได้เลื่อนมาทำเร็วขึ้น ประกอบกับทางมหาวิทยาลัยที่เอ็มเรียนอยู่ที่อเมริกา ส่งจดหมายมาบอกว่าเขาจะยกเลิกระบบออนไลน์ และให้นักเรียนมาเรียน onsite ทำให้เอ็มต้องกลับไปเรียน โดยกลับไปเมื่อต้นปี และจะจบในเดือนพฤษภาคม ซึ่งเอ็มได้เดินทางไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมาทำให้พลาดเรื่องนี้ไป ซึ่งส่วนตัวเอ็มมีความสนใจในการแสดงอยู่ และกำลังฝึก ซึ่งต้องรอดูว่าเอ็มกลับมาจะพร้อมรับงานแสดงเลยไหม